การจับสลากฟุตบอลชายซีเกมครับทำเอาเขมรเนี่ยร้องปล่อยโฮออกมาเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟ้าลิขิตหรือว่าฟ้ากำหนดครับเพราะเขมรเนี่ยครวญครางแบบสุดๆเลยเอาคอมเมนต์แรกก่อนเลยครับ แฟนเขมรบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นฟุตบอลเขมรเอาชนะไทยในการแข่งขันซีเกมได้เลยถ้าจำไม่ผิดนะ หรืออีกบางความคิดเห็นบอกว่าเจอกันอีกแล้วเจอกันตลอดเจอทีไรก็แพ้ไทยทุกทีนะครับหรืออีกบางความคิดเห็นเนี่ยก็บอกว่าทางฝั่งเขมรทำเรื่องถอนทีมทันไหม ว่า ถ้าดูกันดีๆทุกครั้งที่มีการจัดการแข่งขันซีเกมที่ไทยและไทยเจอกับเขมรเนี่ย สกอร์เนี่ยโอ้โหครั้งที่18ปี2538เนี่ย 9-0 นะแล้วก็ครั้งที่24ปี2550เนี่ยไทยชนะ 8-0 หมายความว่านาฬิกามันวนกลับมาอีกรอบครับมีสิทธิ์ที่เขมรงวดนี้นะครับด้วยความที่เรียกว่าบอลไทยเนี่ยนะครับจัดเต็มแน่ๆนะครับแล้วก็แฟนบอลไทยก็อยากจะให้เป็นเกมถล่มยับอะนะครับคาดเดาได้เลยว่างานนี้นะครับมีอาจทะลุ 7-8 ลูกมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นสะเทือนอาเซียนไปในทันทีครับกับผลการจับสลากฟุตบอลชายซีเกมครับทำเอาเขมรเนี่ยร้องปล่อยโฮออกมาเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟ้าลิขิตหรือว่าฟ้ากำหนดครับเพราะว่าการจับสลากเนี่ยมันช่างเป็นใจแล้วก็น่าจะสร้างกระแสสนามแตกได้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อผลจับสลากการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพผลปรากฏว่า ไทยเราครับถูกจับให้อยู่กลุ่ม A ในฐานะเจ้าภาพนะครับโดยมีทีมร่วมสายอย่างเขมรและก็ติมอร์เลสเต ขณะที่กลุ่ม B ครับมีเวียดนามมาเลเซียและสปป.ลาวส่วนกลุ่ม C ครับมีอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์โดยในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มถือว่ามีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะปกติเนี่ยฟุตบอลชายซีเกมจะแบ่งเป็น2กลุ่มแต่คราวนี้เนี่ย แบ่งเป็น3กลุ่มนะครับแล้วก็เอาเฉพาะแชมป์กลุ่มเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็หาทีมอันดับ2ที่ดีที่สุดจาก3กลุ่ม1ทีมไปเล่นในรอบรองนะครับโดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มครับเฉพาะกลุ่ม A ของไทยเนี่ยเราจะไปแข่งขันกันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ที่จังหวัดสงขลาส่วนกลุ่ม B กับ C เนี่ยจะไปแข่งขันกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่700ปีจังหวัดเชียงใหม่ และในรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศเนี่ยจะแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร กรณีนี้น่าสนใจครับกลายเป็นเอฟเฟกต์ใหญ่เลยเพราะว่าโอ้โหพอฝั่งเขมรนะครับรู้ว่าผลการจับสลากออกมาเป็นแบบนี้ครับ คอมเมนต์เขมรเนี่ยครวญครางแบบสุดๆเลยเอาคอมเมนต์แรกก่อนเลยครับ แฟนเขมรบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นฟุตบอลเขมรเอาชนะไทยในการแข่งขันซีเกมได้เลยถ้าจำไม่ผิดนะ หรืออีกบางความคิดเห็นบอกว่าเจอกันอีกแล้วเจอกันตลอดเจอทีไรก็แพ้ไทยทุกทีนะครับหรืออีกบางความคิดเห็นเนี่ยก็บอกว่าทางฝั่งเขมรทำเรื่องถอนทีมทันไหมเพราะว่าแข่งไปก็อายเขาอยู่ดีนะครับหรืออีกความเห็นก็บอกว่านี่เป็นความจงใจหรือความพยายามของฝั่งไทยหรือเปล่าที่นำเอาเขมรเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันรู้ทั้งรู้ว่าเหนือกว่าแต่ยังทำแบบนี้ไทยมีเจตนาอะไรกันแน่ต้องมีการแอบแฝงแน่ๆเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นเกมที่ทำให้คนเขมรทั้งชาติเนี่ยหมดหวังเลยการไปเล่นที่ประเทศไทยและต้องเจอกับกองเชียร์ไทยมันคือนรกชัดๆนะครับหรือบางคอมเมนต์เนี่ยน่าจะเป็นจากฝั่งไทยเรานะบอกว่าถ้าไทยยิงก่อนเนี่ยเขมรแจ้ง UN ได้เลยนะในการแข่งขันฟรีเกมไทยยิงเละแน่นอนนะครับเท้าความแบบนี้สถิติเหลือเชื่อนะครับ มันอาจจะอยู่แล้วก็ฝังในซีรีบัมของคนเขมรไปแล้วก็ได้นะเพราะว่าเอาตรงๆนะครับสถิติของทีมชาติไทยเราในการแข่งขันซีเกมเนี่ยเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับไม่เคยแพ้ให้กับเขมรเลยตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันกีฬามหกรรมซีเกมนะครับโดยเป็นการเจอกันถึง11ครั้งไทยชนะได้9เสมอ2นัดนะครับแล้วก็ไทยเนี่ยยิงใส่เขมรไปถึง46ประตูและฝั่งเขมรเนี่ยยิงได้แค่ประตูเดียวเท้าความนะครับเจอกันตั้งแต่ปี 2514 ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 6 ที่ประเทศมาเลเซียตอนนั้นเนี่ยไทยเสมอเขมร 1-1 นะหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยเนี่ยก็จัดหนักถล่มยับซึ่งเป็นสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดนะครับในการเจอกันในซีเกมก็คือซีเกม 2538 นะครับซีเกมครั้งที่ 18 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพตอนนั้นเนี่ยไทยถล่มยับเขมรไป 9-0 จากนั้นก็ไล่เลียงมาซีเกมครั้งที่ 19 ไทยชนะ 4-0 ซีเกมครั้งที่ 21 ไทยชนะ 7-0 ซีเกมครั้งที่ 23 ที่ฟิลิปปินส์นะตอนนั้นไทยเฉือน 1-0 ซีเกมที่ไทยครับใน ครั้งที่24นะครับไทยถล่มไป 8-0 นะครับซีเกมครั้งที่25ที่ลาวไทยถล่ม 4-0 ที่อินโดครั้งที่26ถล่ม 4-0 มีเสมอที่เมียนมานะครับไทยเสมอกับเขมร 0-0 แล้วก็มีที่มาเลเซียนะครับไทยก็ถล่มไป 3-0 ครั้งล่าสุดที่เจอกันที่เวียดนามนะครับเกมดังกล่าวผมไปดูด้วยนะครับที่เวียดนามวันนั้นเนี่ยไทยถล่มไป5-0 จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสถิติของเขมรเป็นรองอย่างชัดเลยก็ไม่แปลกนะครับที่หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่างนี้ถอนตัวเถอะนะครับเพราะว่า ถ้าดูกันดีๆทุกครั้งที่มีการจัดการแข่งขันซีเกมที่ไทยและไทยเจอกับเขมรเนี่ย สกอร์เนี่ยโอ้โหครั้งที่18ปี2538เนี่ย 9-0 นะแล้วก็ครั้งที่24ปี2550เนี่ยไทยชนะ 8-0 หมายความว่านาฬิกามันวนกลับมาอีกรอบครับมีสิทธิ์ที่เขมรงวดนี้นะครับด้วยความที่เรียกว่าบอลไทยเนี่ยนะครับจัดเต็มแน่ๆนะครับแล้วก็แฟนบอลไทยก็อยากจะให้เป็นเกมถล่มยับอะนะครับคาดเดาได้เลยว่างานนี้นะครับมีอาจทะลุ 7-8 ลูกมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งนะครับไม่ใช่แค่ประเด็นคอมเมนต์ของเขมรที่ปล่อยโฮเท่านั้นนะครับเพราะว่าการจับสลากครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเข้มข้นจริงไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม A นะที่ไทยจะเจอกับเขมรนะครับกลุ่ม B เนี่ยก็มีเรื่องราวดราม่าเนาะเวียดนามมาเลเซีย นี่คือเกมที่ว่ากันว่าเป็นศึกหนักศึกเดือดแน่ๆนะครับเพราะว่าเวียดนามมาเลเซียในชุดใหญ่เนี่ยเขาอยู่กลุ่มเดียวกันเอเชียนคัพแล้วก็มาเลเซียเนี่ยถล่มเวียดนามไป4ลูกพร้อมกับประเด็นอื้อฉาวเรื่องราวของผู้เล่นโอนสัญชาติ7คนที่ฟีฟ่าฝั่งแบนนั่นแหละงานนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฝั่งเวียดนามก็เปิดศึกกับมาเลเซียว่าเดี๋ยวเจอกัน U23 เวียดนามจะจัดหนัก U23 มาเลเซียให้กระเด็นเลยนะครับเรียกว่าหูงานนี้เนี่ยการแข่งขันเข้มข้นนะครับสำหรับฟุตบอลชายซีเกมที่ จะ เล่นกันในช่วงปลายปีนี้นะครับถือว่าอันนี้ต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้อนะว่าคนจับสลากมือดีมากนะครับน่าดูหลายกลุ่มกลุ่ม B กลุ่ม A นะครับกลุ่ม C ก็มีอินโดนะครับแชมป์เก่าแล้วก็มีเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในรายการนี้นะ ไทยเราประกาศชัดนะครับว่าจะต้องกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งโดยฟุตบอลชายซีเกมคว้าแชมป์ล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไป เมื่อปี 2560 นะครับหรือเมื่อกว่า 8 ปีที่แล้วนะครับที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับตอนนั้นเนี่ยไทยเอาชนะมาเลเซียนะชิงชนะเลิศ1-0 จากนั้นเนี่ยตลอด8 ปีที่ผ่านมาไทยยังไม่ได้เหรียญทองซีเกมเลยครั้งนี้ก็เลยตั้งใจแบบสุดๆไม่ใช่เพียงแค่ฟุตบอลชายอย่างเดียวเท่านั้นครับในการแข่งขันซีเกมก็มีฟุตบอลหญิงซึ่งก็ต้องยอมรับว่า คนจับก็มือดีดีนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าฟุตบอลหญิงของไทยเราก็อยู่กลุ่มเดียวกับเขมรนะ <laughs> ไม่รู้โชคชะตามันเป็นอะไรนะครับก็ ฟุตบอลหญิงไทยอยู่กลุ่ม A นะครับเขมรสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียขณะที่กลุ่ม B ครับก็มีเวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์มาเลเซียอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะฟุตบอลหญิงช่วงหลังเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าเวียดนามแข็งแกร่งจริงนะครับแล้วก็ครองความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับเรายอมรับความจริงอยู่แล้วนะครับอันไหนดีก็บอกว่าดีนะอันไหนแกร่งก็บอกว่าแกร่งส่วนการแข่งขันฟุตซอลครับต้องบอกว่าไทยเราพอกลับมาเป็นเจ้าภาพซีเกมก็นำกีฬาที่ เป็นฟุตบอลหญิงชายกลับมาแล้วก็ฟุตซอลชายหญิงกลับมานะครับซึ่งฟุตซอลชาย ในปีนี้เนี่ยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน5ชาติก็เลยจัดในรูปแบบนะครับแบบพบกันหมดเลยทีมไหนเนี่ยนะครับชนะสูงสุดก็จะได้แชมป์ไปครองก็ครั้งนี้ก็จะมีประเทศไทยอินโดเวียดนามเมียนมาแล้วก็มาเลเซียมันนะซีเกม5ทีมเนี่ยโคตรมันเลยนะครับจะแข่งขันที่สนามกีฬานนทบุรีเดี๋ยวประกาศโปรแกรมอีกครั้งส่วนฟุตซอลหญิงนะครับมี6ชาติเข้าร่วมการแข่งขันก็แบ่งง่ายเลยนะครับแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่ม A นะครับฟุตซอลสาวไทยก็จะอยู่กับมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ขณะที่กลุ่ม B ครับก็จะเป็นเวียดนามเมียนมาอินโดนีเซียที่จะเจอกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสีสันประจำวันหยุดที่19ตุลาคมนะผมพูดได้เลยครับคุณผู้ชมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับการแข่งขันซีเกมครั้งนี้แล้วก็มีรายงานออกมานะครับสำหรับแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยที่จะไปจัดการแข่งขันที่สงขลารายงานบอกว่าจะเปิดให้เข้าชมแบบฟรีๆด้วยนะครับซึ่งโอ้โห งานนี้นะครับสนามแตกแน่นอนนะครับเกมนัดประวัติศาสตร์สำคัญจะเป็นอย่างไรไทยจะสามารถกลับมาคว้าแชมป์อีกคำรบได้หรือไม่อ๋อผมลืมบอกไปหลายคนอาจสงสัยว่าทีมชาติไทยเนี่ยใช้ชุดไหนแข่งขันก็จะเป็นชุดU23 ปีที่เพิ่งแข่งขันชิงแชมป์เอเชียล่าสุดที่เข้ารอบสุดท้ายนะครับก็จะมีเสกสรรราตรีคณะคำยกเนี่ยเป็นตัวชูโรงประจำทีมชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนั่นเองคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงคิดว่าไทยจะยิงเขมรระเบิดระเบ้อหรือไม่มาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ